Test รถดับเพลิงนะครับ วันที่สามนะครับ วันนี้วันที่สามเนาะ ใส่ถ่านใส่แบตเปิด on ที่ตัวรถ ที่รีโมทจะมีสวิตช์ on off นะครับ เปิด on ด้วย กดปุ่มลูกกุญแจเพื่อสตาร์ทเดินหน้า ถอย ระบบเลี้ยวทำงาน โอเคนะครับ ต่อไป ยกบูม เอาบูมลง เลี้ยวซ้ายขวา ทำงานได้ปกตินะครับ ต่อไปก็จะเป็นการเติมน้ำลงไปในนี้นะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำฉีดเนี่ยทำงาน โอเคนะครับ